ในส่วนของเครื่องเสียงแผ่นนะครับแผ่นท่านสามารถเอามาเองได้เลยแผ่นใครซ้อมแผ่นไหนเพลงไหนคีย์ไหนก็สามารถเอามาได้แต่ท่านไม่เอามาเรามีคาราโอเกะให้นะครับ ในส่วนของคาราโอเกะนะครับเราไม่ได้มีจอให้นะครับบนเวทีใช้ความจำล้วนๆครับเราจะมี sound ให้นะครับบนเวทีจะไม่มีตัวอักษรวิ่งให้ท่านอ่านให้ท่านร้องนะครับก็จะมีแต่ sound เสียงล้วนๆนะครับแล้วก็ท่านก็ร้องสดบนเวทีเลย
มาแวบมา แล้วกล้องผ่านเจก็จะเป็นแนวนั้น
ในส่วนของเกณฑ์การให้คะแนนนะครับผมอาจอธิบายคร่าวๆก่อนแต่ว่า จะมีการท่าเต้นมั่งลีลาท่าทางการออกรถออกอะไรท่าอะไรของท่านนะครับการพิ้วไปตามจังหวะเพลงอารมณ์เพลงต่างๆเนี่ยครับจะเป็นอีกสิบคะแนนในส่วนนี้ นักร้องที่ลงทะเบียนแล้วนะครับขอเชิญด้านข้างเวทีนะครับเราเตรียมเก้าอี้ไว้ให้แล้วนะครับ นักร้องที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับจะได้ซักซ้อมกันท่านจะเอาเพลง